ก็ เป็น Math Day วันที่ สิบเอ็ด โจทย์ไม่ยากอันนี้ง่าย โอ้ยแบบเด็กประถม เด็กประถมทำ <laughs> แต่ว่าอ่าแต่ว่าจริงๆมันก็ไม่ใช่ประถมอะนะนะครับถ้าประถมขนาดนี้มันก็เหี้ยละ โอเค เขาบอกว่ามีจำนวนหนึ่งถึงสิบสองถูกไหมอ่าเราก็เขียนกันมีหนึ่ง สอง สามเนี่ยไปเรื่อยๆนะครับอ่าสิบ สิบเอ็ด สิบสองนี้ เขาบอกว่าแบ่งเป็นสามกลุ่มอ่าแบ่งเป็นสามกลุ่มนะแบ่งเป็นสามกลุ่ม และกลุ่มเป็นกลุ่มละสี่จำนวนอ่าโอเคอย่างเช่นอาจจะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่อย่างนี้จับรวมกันสิบ เก้า สิบเอ็ด เจ็ดอย่างเงี้ยจับรวมกันถูกไหมเป็นกลุ่มนะครับอย่างนี้อ่า โดยมันมีเงื่อนไขนะน้องดูเงื่อนไขดีๆว่า ผลบวกของแต่ละกลุ่มนั้นต้องเท่ากันอ่าผลบวกแต่ละกลุ่มนั้นต้องเท่ากันโอเคนี่คือเงื่อนไขที่หนึ่ง นะครับ โจทย์ถามหาว่า ผลคูณของจำนวนในกลุ่มที่มีค่าผลคูณมากที่สุดเป็นเท่าไหร่อ่าโอเคตรงเนี้ยเป็นประเด็น ตรงนี้แหละนะครับอ่าตรงเนี้ยเป็นประเด็นที่เราควรจะต้องรู้ เป็นความรู้ของมอต้น นิดนึงอ่านิดนึงนะครับเข้าใจไหมนิดนึง มา เงื่อนไขวิธีแรกนะเงื่อนไขแรกคือไอ้จำนวนพวกเนี้ยถ้าน้องจับบวกกันหมดเลย บวกกัน หมด นะครับอันนี้บวกกันหมดก่อนเลยนะมันจะได้เท่าไหร่บวกสี่บวกห้าบวกหกบวกเจ็ดบวกแปดบวกเก้าบวกสิบบวกสิบเอ็ดบวกสิบสองมันจะได้กลายเป็นเท่ากับเจ็ดสิบแปด แต้มไม่ใช่แต้มเจ็ดสิบแปดเฉยๆโอเค เขาบอกว่ามันเป็นสามกลุ่มอ่ะมันกลุ่มละเท่ากันแล้วก็หารอะไรครับหารสามแสดงว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยจะต้องรวมกันได้เท่ากับยี่สิบหกถูกไหมอ่าโอเค อันนี้อันนี้ได้แล้วนะแสดงว่าแต่ละกลุ่มต้องบวกได้ยี่สิบหก พี่เขียนเลขให้มันครบเลยกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ต่อมานี่นี่ตรงนี้เนี่ยคูณกันให้ได้ค่ามากที่สุดเท่าไหร่ ไอเนี่ยสำคัญคือ มันคล้ายๆถามว่าเวลาเรามีด้านเนี่ยเส้นรอบรูปเนี่ยสี่เหลี่ยมเนี่ยนะครับจะมีพื้นที่มากที่สุดเท่าไหร่โดยเส้นรอบรูปเท่ากันอะไรเงี้ยอันนี้น้องต้องคิดดีๆนะพี่จะยกตัวอย่างให้ดู อย่างเช่น สมมุติว่าเรามีอันนี้เก้าอันนี้หนึ่ง พื้นที่จะได้เท่ากับ พื้นที่จะได้เท่ากับเก้า ถูกไหมอ่าคราวนี้ถ้าพี่ลดอีด้านยาวลงมาให้เป็นนี้ อันนี้เป็นแปดเป็นสอง พื้นที่จะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ พื้นที่ได้สิบหกเฮ้ยเห็นไหมอ่า ถ้าลดลงมาอีกนิดนึงอีกนิดนึงนะมันก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นเจ็ด สามพื้นที่จะเท่ากับยี่สิบเอ็ด ถูกไหมดังนั้นตรงนี้น้องต้องจำไว้เลยนะครับว่า อ่า เลข ที่มี นะเลขที่มีผลต่าง ผลต่างกัน น้อยอ่าจะได้ ผลคูณมากที่สุด มาก ที่สุดนะอย่างเนี้ยเห็นไหมเก้ากับหนึ่งมันต่างกันเท่าไหร่ ต่างกันแปดไอเนี้ยมันต่างกันหกถูกไหมครับไอเนี้ยมันต่างกันเท่าไหร่เนี่ยต่างกันสี่ พอเราเห็นว่าผลต่างมันค่อยๆค่อยๆค่อยๆแคบลงแคบลงถูกไหม ผลคูณเนี่ยมันจะได้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆอย่างนี้ ดังนั้น ในสิบสองตัวนี้ถ้าเราอยากจะได้จำนวนที่มันคูณกันแล้วได้มากที่สุดเนี่ยน้องจะต้องพยายามจับกลุ่มตัวที่มันอยู่ตรงกลางก่อน จับกลุ่มที่มันอยู่ตรงกลาง สมมุติพี่เอาอันนี้แล้วกัน เออสีนี้มันนี่ สมมติพี่เลือกตัวนี้อ่า มันเป๊ะเลยไหมเนี่ยห้าบวกหกไอ้นี่มันเป๊ะเลยนะเนี่ยห้าบวกหกบวกเจ็ดบวกแปดเอ้ามันได้ยี่สิบหกพอดีเลยเห็นไหม เออแล้วเนี่ยมันอยู่ตรงกลางมันมีผลต่างกันเนี่ยที่น้อยที่สุดด้วยนะครับดังนั้นข้อนี้น้องก็ตอบได้แล้วครับว่าคำตอบนะ คำตอบ คือ ห้าคูณหกคูณเจ็ดคูณ แปด ก็จะได้เป็นห้าคูณหกคูณเจ็ดคูณแปดเท่ากับ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ตอบ จบ โอเคง่ายเนี่ยบอกแล้วประถมข้อนี้มันประถมไอ้เหี้ยโอเค ไปละเจอกันนะโอ้ยง่ายง่ายครั้งนี้ไปละไม่กี่นาทีเองสี่นาทีโชคดีครับบ๊ายบาย